เธอคือเทวดา เทวดา เทวดา
อ้วขอบคุณนะท่านเทวดามากๆเลยนะที่ช่วยชีวิตอ้วไว้ <laughs> ตอนนี้ทั้งการงานการเงินอ้วเนี่ยดีทุกอย่างเลยครับ
เห็นไหมครับเทวดาพี่เลี้ยงถึงผมจะไม่มีอำนาจเทวดานะผมก็ช่วยคนได้
แต่เสียอย่างเดียว <laughs> ถ้าท่านช่วยอ้วเรื่องนี้ให้สมหวังได้นะรับรองอ้วจะไม่มายุ่งมารบกวนท่านอีกต่อไปเลย <laughs> คือ คืออ้วอ้วอยาก อยากได้
เออลายเซ็นเทวดาดาวรุ่งยอดเยี่ยมมาดี
<laughs> อ้วอยากได้แฟนสักคนนะ
โอ้โหโกเรื่องแค่นี้เองสบายมาก
คืออ้วอยากได้อับพลอยใสเป็นแฟน
ได้เลยโก เฮ้ยโก นี่ผู้หญิงตั้งเยอะแยะทำไมต้องเป็นพลอยใสด้วยล่ะ
ก็เพราะว่าพลอยใสเนี่ยนะเองทั้งน่ารักจิตใจงดงามนะ และท่าทางจะมีใจกับอ้วด้วยมาเพราะเอายามาให้อ้วกินเนี่ย
นี่โก คนที่บอกให้พลอยใสเอายาไปให้โกกินเนี่ยนะผมเอง
เป็นไงน้องสาเธอ ทีนี้ช่วยโกตันได้ไหม
สงสัยต้องให้พลอยใสเป็นแฟนกับโกตัน พรข้อนี้ถึงจะได้สมบูรณ์เหรอ
<coughs> ไม่สบาย
โกตันอ่ะไม่สบายอยู่อ่ะอย่าเพิ่งกินเองเลยนะ
จ้า
มามาเดี๋ยวฉันจะป้อนให้นะ
ดีเหรอ
มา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 
เป็นโจ๊กที่อร่อยที่สุดในชีวิตเลยล่ะดีนะถ้ามีน้องพลอยใสนะป้อนให้โกแบบนี้นะโกที่ยอมจะเป็นแบบนี้ไม่สบายไปตลอดชีวิตเลยนะ
ได้สิโก รับรองสบายไปตลอดชีวิตเลยเพราะว่าโกจะเป็นอัมพาต
นี่พวกพี่มาทำไมกันเนี่ยฮะอย่าทำอะไรโกตันนะ
เฮ้ยนี่พลอยใส ไอ้โกตันเนี่ยมันหลอกลวงขนาดเนี้ยยังไปปกป้องมันทำไม
โกตันไม่ได้หลอกอะไรฉันอะแต่ฉันมีหน้าที่ต้องปกป้องแฟนฉัน
อ๋อที่แท้ก็เป็นแฟนกันนะเองงั้นก็แล้วไป
พี่เทวันครับ ช่วยผมทีเถอะนะครับพี่นะช่วยพลอยใสเลิกรักโกตันทีเถอะครับพี่
เรื่องความรักเทวดาช่วยไม่ได้
โอ้พี่
แต่เรื่องอื่นพอไหว
เอ้ยหยุดนี่นี่เอ๊ะตามหาอยู่ตั้งนานพลอยใสเงินที่ติดไว้เมื่อไรจะใช้คืนสักทีหนึ่ง
ตอนนี้ฉันยังไม่มีหรอกเสีย คือ ฉันให้โกตันสุดที่รักฉันไปหมดแล้วอะ
ไอ้ห่า เงินที่อ้วได้มาฟรีๆ เป็นเงินของลือแล้วพลอยใส สุดที่รักของโกไม่กอดทีหนึ่งเร็วๆ
เย้ไอโก ถ้าแตะอังน้องพลอยนิดเดียวแล้วก็ แกตาย
เฮ้ยแต่ก่อนตายใช้นี่มาก่อนไว้ไม่งั้นมึงจะต้องเจ็บก่อนตาย
งานอะไร ว่าไม่มีหรอกว่าใช้นี่ไปหมดแล้ว เอาพลอยใส ช่วยช่วยช่วยเหียด้วยนะ
พี่เพชรดูสิหลอกพลอยใสมาเป็นแฟนยังจะหลอกยืมเงินพลอยใสอีกพี่
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไอโกพวกเราสามัคคีรวมพลังตาย
เดี๋ยวหยุดก่อน มาว่าไม่เป็นแฟนพลอยว่าไม่เป็นแฟนพลอยใสแล้ว
เป็นไร
ใครก็ได้ช่วยวัวทีนะ
อ๋อช่วยได้ให้อะไร
เลย
ขอพรมั่วซั่วก็ต้องได้รับผลตอบแทนแบบนี้ละโกตันเอ้ย
ขอบคุณนะครับพี่เทวันครับที่พี่ช่วยผมครับ
ก็บอกแล้วไงถ้าคิดก่อนทำมันก็ต้องไปตามแก้ปัญหาแบบนี้หรอก เข้าใจยังอะฮะ น้องเทวดาดาวรุ่ง
เทวันอดีตเทวดาดีเด่นสามปีซ้อนเข็นลูกศิษย์สาธุไม่ขึ้นพลาดรางวัลฉิวเฉียด พี่เทวันพี่ไม่เห็นเคยบอกผมเลยว่าพี่เคยเป็นเทวดาดีเด่นตั้งสามปีซ้อนนะครับ
ก็ไม่ใช่เทวดาขี้โม้นี่
แต่บ้าเครื่องเส้นอย่างเดียว
ถูกเย้ย ว่าแต่เราเถอะ พอเทวดาดาวร่วงเป็นไง ยังนึกเสียดายรางวัลอยู่หรือไง
พี่เทวันครับ ผมขอโทษจริงๆนะครับพี่ ที่ผมมัวแต่อยากได้รางวัลจนลืมฟังคำตักเตือนของพี่ไปอะครับ
แหมพอคิดขึ้นได้แต่มันซึ้งเชียวที่เมื่อก่อนไม่เห็นหัวเราหรอก
โอ้อย่างงอนสิครับนะเดี๋ยวไม่น่ารักนะ
ไม่รู้ไม่ชี้
พี่เทวันคนดีพี่เทวันสุดหล่อผมขอโทษนะพี่นะให้อภัยผมเถอะนะครับนะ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 
นะ สำนึกผิดได้ก็ดีแล้ว แต่ขอร้องนะ คราวหลังจะทำอย่างนี้อีกนะ
เพราะพี่จะไม่ยกโทษให้ผมอีกแล้วใช่ไหมครับ
มันก็ยกโทษให้ได้แต่ว่ามันบ่อยมันเหนื่อยอะสิ แล้วไม่ใช่พี่เหนื่อยคนเดียวนะ มีคนอื่นที่เหนื่อยเหมือนพี่อีก นั่นไง
เออ <laughs> พลอยใสครับ คุณยังโกรธผมอยู่เหรอ
เปล่าใครโกรธคุณ
ผมรู้นะว่าคุณยังโกรธผมอยู่อ่ะ ที่ถ้าเกิดผมไม่ได้มัวแต่อยากได้รางวัลเนี่ยคุณคงไม่ต้องเดือดร้อนแบบนี้อ่ะ ผมขอโทษนะครับที่ผมทำให้คุณต้องเกือบไปเป็นแฟนโกตันแล้วอ่ะ
ใครบอกว่าคุณทำให้ฉันเป็นแฟนกับโกตัน คุณเคยบอกฉันไม่ใช่เหรอว่าเทวดาทำให้คนรักกันไม่ได้
เออใช่ดิ
การที่ฉันแกล้งเป็นแฟนกับโกตันอ่ะก็เพราะอยากให้คุณรู้ว่าการที่คุณมัวแต่คิดถึงแต่ตัวเองจนลืมความสำคัญของคนที่ห่วงคุณไปเนี่ย มันทำให้คุณสูญเสียอะไรแค่ไหนตั้งหากล่ะ
แสดงว่า คุณเป็นห่วงผมใช่ไหม
ฉันหมายถึงพี่เทวันต่างหากล่ะ
แหม ไม่ยอมเสียฟอร์มเลยนะ โอเคก็ได้ ผมสัญญาว่าต่อไปนี้นะครับผมจะเชื่อฟังพี่เทวัน และก็จะไม่ทำให้คุณ คนที่เป็นห่วงผม ต้องเดือดร้อนเพราะความเห็นแก่ตัวของผมอีกต่อไปแล้วครับ
แล้วถ้าเกิดว่าคุณผิดสัญญา
คุณก็อาจจะต้องไปเป็นแฟนโกตันต่อไป
เออ ดีฉันจะได้แต่งงานให้รู้แล้วรู้รอดกันไปเลย
โอ้ยคุณผมล้อเล่นเอง นะอย่าโกรธสิเดี๋ยวเขียวหรอกเรายิ้มหน่อยแล้ว
ความสำเร็จใดๆย่อมไม่มีค่าถ้าต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดของคนที่เรารัก สาธุ
เธอคือเทวดา เทวดา เทวดาคือเธอ